ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สอง กับ ศูนย์ เจาะ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด และชุดสามตัว ห้า สอง ศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ